La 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 la. Oh yes, oh yes, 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 I'm good.
Now I'm really shouting out like this.
Every time I really want is you. Yes, always. Wait, how much do I have to do it for you? Do you understand? Love, hey, love makes you high. Say love, everybody makes you laugh. High, high, high. 그대가 나를 원한다면, 그대가 나를 원한다면. Yes, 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 I'm good. Hey, one, two, tell me how much love. Come on, everybody, I need your love. Everybody wants me high. Go back on the body, just feel my heart. Everybody needs a chill. Yes, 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 I'm good. One, two, come on. Every time I really want is you. Yes, always. Wait, how much do I have to do it for you? Do you understand? Love, hey, love makes you high. Say love, everybody makes you laugh. High, high, high. 그대가 나를 원한다면, 그대가 나를 원한다면. Yes, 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 I'm good. Hey, one, two, tell me how much love. Come on, everybody, I need your love. Everybody wants me high.
สวัสดีค่ะ ขอให้คุณแม่นะคะมีความสุขมากๆในวันเกิดครบรอบ
วันเกิด ไม่รู้กี่ปี
กี่ปี
ไม่รู้
เอ่อมาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากี่ปีนะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆอายุยืนหมื่นหมื่นปีค่ะ สาธุ เพียง
ตู่สุขสันต์วันเกิดค่ะ มีความสุขมากนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
วันที่
สามสิบกรกฎาคม
เป็นวันเกิดใครครับ
วันยายตู่
วันเกิดยายตู่ต้นน้ำกับปลายน้ำรักยายตู่ไหมครับ
รักครับขอให้ยายตู่มีความสุขมากๆสุขมากมาก
ขอ
Happy birthday ยายตู่
เออ
Happy birthday Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะแม่ มีความสุขมากๆนะ เอ่อ ที่ไม่ได้อวยพรวันเกิดวันนั้นก็ไม่ได้ว่าลืม แต่อันนี้ก็ทำย้อนหลังให้นะ เอ่อ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับพวกโซล่ากับพี่มัดไปนานๆ เอ่อ โซล่ากับพี่มัดก็จะเป็นลูกที่ดีของแม่นะคะ แล้วก็ ตั้งใจเรียน ตอนนี้ก็ พยายามสุดๆ ตอนนี้ก็เรียนหนักมากเลย ก็แม่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ปล่อยวางบ้าง อย่าคิดมาก เรื่องบางเรื่องก็ที่ปล่อยได้ก็ปล่อย เนาะ รักแม่นะ
Happy birthday to you คิกคิก Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ยายตู่เลย สวัสดีครับยายตู่กัน สวัสดีครับ รักยายตู่ไหม
พวกเรารักแม่นะคะ